ยกนี้แดงเดินแล้วนะเอายกนี้ไอ้ขาวผ่องเดินแล้วนะ ต้องเดินนะไม่เดินไม่มีพลิกไม่มีรูพลิกนะแทง เดินแล้วแดงเดินแล้วนะ อย่าหมดนะไอ้เพชรพญาไท แดงเดินแล้วแดงเดินแล้วแดงเดินแล้ว แล้วล้มอีกแล้วแดงเดินแล้ว
ลูกช้าด้วยตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน
ขาวผ่องเดินแล้วนะขาวผ่องเดินแล้วเดินอัดฉีดเยอะรออัดฉีดอยู่นานแล้ว รออัดฉีด
ที่บ้าน
รออัดฉีดอยู่นานแล้ว
ที่ดอกดอกดอกแล้วว่า
รออัดฉีดอยู่นานแล้วรออัดฉีดอยู่นานแล้วเอาล้มอีกแล้ว รออัดฉีดอยู่นานแล้ว รออัดฉีดอยู่นานแล้ว มือแดง
เอาเปล่ายกนี้
มือแดง
ตีโอ
แดงแดง
เดี๋ยวผมเชียร์ตรงไปครับผมกรรมการเตือนนะครับผม
ไม่บ่นนะ แดงเดินแล้วแทงไอ้เพชรพญาไทอย่าหมดนะ
จะผ่านไหม
แทง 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 แทงเอาดิครับ เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วแดงเดินแล้ว แทงแทง แทง
โอ้ยเอา ลองเลย
เอาดิ ชิงดำนะมีโอกาสชิงดำสูงนะ
เดินก็ขาวบงสองกิโล
แทง ล้มอีกแล้ว
เอาละครับเป็นไปได้มาสมบูรณ์
แทงแทงเดินแทง เอาแทงยกเอ้ย เอาเลยชิงดำแน่นอนกูเนี่ย แทง แทง
โอ้แล้วเอาแล้วพี่น้อง
เอาดิเอาดิ
แทงแทงเลย
แทงมาเดินแล้ว
เอาบง
แทงเดินแทง
เอาเลยเอา
แทงแทง
ตอนนี้
แทงเดินแล้ว แทง
ต่อย
แทง
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อย5-6-1เลยลูกนี้ตายเลย
เอาแล้วครับผมเหมายกเหมาต้อง
แทง
ยกนี้นะครับผม ลงเอวแล้วพุตี
แทง
โอ้
เดินยกเดียวผ่านเลย เดินยกเดียวเรียบร้อยเลยครับ
20 วินาที เอาผมอันนี้สายตั้ง
แทง
ครับผม เอา
โอ้ แพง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 แดงแพง
ไม่มีรูปแล้วฝ่าย
โอ้เหลือเชื่อยกเดียวเลยยกเดียวเลย
เอาเลยครับผิวขาวบองแล้วผิวบองสุริโย เอาแล้วขาวบองสุริโย
ยกเดียวเพชรพญาไทหมด
เรียบร้อยครับแสง เจ้าปัญญาไทยครับผม
โอ้โหเหลือเชื่อยก
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เหลือเชื่อฉายยกเดียวราคาแพงเลยแดงเฮ้ ต้องเดินอย่างนี้เลยครับผม
ยกสี่ไปเลย
ยกที่5แล้วครับ ราคาอยู่แดงแน่นอนอะไรราคา แต่ว่าเพชรพญาไทมันยังมีหมัดนะ ต่อยหมัดล่วงได้นะเอาทำไปเล่นไปนะเอา ยังเดินอยู่นะยังไม่ยอมนะเพชรพญาไทยังไม่ยอมนะ ยกสี่นี่แพ้เยอะมากเพชรพญาไทแพ้ทั้งยกเลย ขาวผ่องฉายยกเดียวนี่รับอัดฉีดไปอย่างน้อย
ยกหน้าโต
เนอะ นี่ ยกสี่ยกเดียวหมดยกสามนี่ราคาน้ำเงินประมาณ5-6-1นะ
ยกสี่คะแนนเหมายกเลยฝ่าย
แดงแพงนะแดงแพงนะแดงแพงแดงแพงแดงรอกรรมการชูมือนะครับถ้าไม่โดนหมัด ฟ้าไม่พานี่
เอาครับเหลือ52 วินาทีมายกโอ้
เฮ้ย
เอาละครับทำเป็นเล่นไปแล้ว
อย่าทำเป็นเล่นนะมวยไทยนะ
อะไรเราจะเสียแล้วตอนนั้นอัลฟา
ยกที่ห้านะครับคู่เอกนำรายการนะครับ
เชื่อหรือเชื่อเรื่องเมื่อกี้
ยอมนะยอมแล้วยอมรอกรรมการชูมือครับเหลืออีก6 วินาที ยกสี่ที่ไรเพชรพญาไทหมดทุกที <laughs> หมดยกครับนี่ครับนี่ครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับนี่ครับเพชรพญาไทกับขาวผ่อง ขาวผ่องนี่หน้าคว้าฉีดอย่างน้อยต้องมีแสนบาทนะฮะเดี๋ยวไปดูหลังเกมนะครับคุณนี่ครับ
ตามระเบียบ
วิชูทางด่วนครับ
การเริ่มเก็บไปคะแนน
ส่วนนู้นก็ฝ่ายแสงมรกตนะครับ ไม่มีปัญหาตามภาพตามสายตาครับไปทางแดงแน่นอน
การเก็บไปคะแนนแล้วก็ชูมือฝ่ายแดงแน่นอนครับ
ไปขาวผ่องครับ
นครศรีธรรมราช
อย่าชูผิดนะครับ
เอาชนะคะแนนไปมายก
ไป ก็ไปขาวผ่องครับ เดี๋ยวไปดูหลังเกมนะ